อ่ะ ต่อมาทำงาน สิบสอง สิบสอง ก็คืองานตัวนี้ เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวคอมค้าง โอเค เปลี่ยนเพลงก่อน โอเค เข้าท่าอันนี้ มา เราจะดูขนาดแบบเร็วๆเลย กว้าง สี่สิบ กว้าง สี่สิบเอ็ด สี่หนึ่ง อันนี้สองหนึ่งนี่หว่า สี่หนึ่ง แล้วก็ตัวนี้เป็น เก้าแปด อันข้างล่าง อ่ะ ปึ๊บ ขึ้นรูป มันสูง เดี๋ยวอันนี้ใช้เพนอะไรเนี่ย ฟอนต์ ไม่เอา ไม่เอา ไม่เอาฟอนต์นี้ ไม่เอาเพนนี้ เปลี่ยน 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 กดผิด กดผิด เอานี้ เอา top แล้วก็เปลี่ยนหน่วยด้วย โอเค สเก็ต ใช้ตัวนี้ เหมือนเดิม สี่หนึ่ง สี่หนึ่ง กับ เก้าแปด เขียนแบบ แบบนี้ ขึ้นมา ขึ้นมา หกสาม อ่ะ แล้วก็ดูว่าเราอยากได้ด้านไหนไปข้างหน้า ลองกด ไอ เอส โอ ดู แบบนี้วาง วางตำแหน่งดูได้ เอ่อ Isometric นี่ ไอ เอส โอ อ่ะ เอานี้ไปด้านหน้าแล้วกัน เขียนเลย อืม ตัวนี้ เราจะทำอันใหญ่ก่อน จะได้ดูง่าย ปิดเพจเลยก็ได้ อันนี้ไม่ใช่ละ เกะกะ แล้วก็กดตัวนี้ขึ้นมา ขึ้นมา สามสิบห้า สามสิบห้า ออกมาสามหน่วย สามหน่วยนะ อันนี้ สามมิล อ่ะ สามมิล ปึ๊บ แล้วก็เขียน สามสิบสอง สามสอง แล้วก็ตรงนี้เขียนขึ้นไป เพราะมันตัดขาดไง เขียนให้หมด โอเค แล้วก็ตัด โอ๊ะ ไม่ต้องก็ได้ ไว้อย่างนี้แหละ ตัดข้างในดีกว่า ง่ายกว่า โอเค ตัดปุ๊บ เราก็ extrude cut เลย ตัดไปเลย ป้าบ โอ๊ะ review error Interior card don't need to design model please check the sketch and direction อืม ใช้บายก็ได้ เฮ้ย เดี๋ยวก่อน แก้ปัญหากัน อ๋อ เลือกไม่ครบ <laughs> ได้ละ อ่ะ ได้แล้วที่หนึ่ง ต่อมาเราทำตัวนี้ วงกลมตัวใหญ่ ตรงกลางนี้ มีสามชั้นเลยเยอะจัด ตรงนี้เหมือนจุดศูนย์กลางเขาให้มาพร้อมกับจุดศูนย์กลางของอันเดิม ก็คือความสูงอันเดิมอะความสูงอันเดิมมันคือสามห้า งี้ใช่ไหม วิ่งเข้ามา วิ่งเข้ามามีระยะบอกหรือเปล่า ไหนดูแบบสิ อ๋อ จุดศูนย์กลางคล้องกับข้างบน ก็คือตัวนี้ นี่มันเซ็นมันชนตรงนี้เนี่ย ชนตรงนี้ ดึงลงมา นี่ได้จุดศูนย์กลางแล้ว แล้วก็ตัดทิ้ง ตัดทิ้งก่อน ปึ๊บ แล้วอะไรไม่ใช้ ทำเป็น for ตักให้หมด for คอนตักให้หมด โอเค แล้วก็ อันนี้มันกว้าง ยี่สิบห้าจุดสี่ นะ ตัดลงไปถึง สองสองหารสอง แล้วก็ตัดลงไปก่อน เดี๋ยวตรงอื่น รายละเอียดอื่นเดี๋ยวค่อยทำ อันนี้ก่อน อันนี้เขาลึกสิบสามนะ อืม เรียบร้อย แล้วก็ตรงนี้ก็ต้องตัดเพิ่ม ในแบบไม่เป็นจริงด้วยนะ แปลกๆด้วย ถ้าโดนตัดก็ต้องตัดไปหมดเลย อันนี้ไม่หมด อันนี้ สิบสี่ จุดสองสองแล้วกัน หารสองด้วย แล้วก็เขียนวงกลมเท่ากับอันข้างนอก ก็คือ สิบเอ็ด อ่ะ แล้วก็ extrude cut ตัดลงไป ตัดลงไป สิบสาม ลบห้า นี่ เออ มันควรจะเป็นอย่างนี้ในแบบควรจะเป็นอย่างนี้ อ่ะ ต่อมาเราจะตัดข้างๆนี้ด้วย ทำต่อ ค่อยๆทำไป อย่าทำเยอะ เดี๋ยวมึน อันนี้เขาเข้ามา สามสิบห้า ลงมา สิบหก อ่ะ ได้แล้วตรงหนึ่ง แล้วก็เดี๋ยวเราตัดอันข้างล่างไปด้วย มันมีตรงนี้รูเล็ก อืม รูเล็กข้างล่าง อันหนึ่ง เขียนระยะกัน สามสอง กับ สิบสี่ สูงห้า อ่ะ ดูระยะดีๆ ถูกหรือเปล่า สิบสี่ ถูกแล้ว อ่ะ เรียบร้อย ใช้ฟีเจอร์ตัดเลย เรียบร้อย อ่ะ แล้วก่อนที่จะไม่มีหน้าตัดให้ refer แล้ว เพราะว่าเล่นตัดจนเย็นเลย ผมจะใช้ตรงนี้ สามสิบห้า แล้วก็ลงมา ยี่สิบเจ็ด สองเจ็ด เหมือนลืมทำตัวนี้ตั้งแต่แรกไง ก็เลยน่าจะยากอะไรอย่างงี้ ทำได้อยู่ แก้แบบนิดหน่อย โอเค ต่อมาตรงนี้ก็เราเขียนไม่ได้ตรงนี้ เขียนไว้เราก็ใช้ convert อ่ะ เสร็จปุ๊บ เราก็กด feature extrude boss base เลย เอาแค่ตัวนี้พอ เอาเข้าไป อันนี้เขาบอกไว้แปดมิลตรงนี้ โอเค เหมือนในแบบเลย เรียบร้อย เอาต่อมาเขียนต่อ เราจะเขียนตรงนี้ รายละเอียดเล็กๆตรงนี้ โอเค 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 มันร่วมศูนย์กับตรงนี้ มันมีวงกลมอันหนึ่งด้วย แต่เราทำวงกลมทีหลัง เราทำอันนี้กัน สองสอง ตัดทิ้งไป สิบ ฟีเจอร์ extrude cut ตรงนี้ ตรงนี้ อ่ะ ตรงนั้นไม่เอาก็ได้ ทะลุเข้าไปเก้า เรียบร้อย อ่ะ ต่อ เขียนต่อเลย หาศูนย์ตัวนี้ เล็ง ใช้ศูนย์มัน เข้ามาสิบเอ็ด วงกลมหนึ่งอัน ตรงนี้ ขนาด เก้า หารสอง โอเค ตัด ดูก่อนว่ามีอย่างอื่นไหม อ่ะ เจาะเลย อัพทูเน็ก ติ๊กถูก เรียบร้อย เหมือน เหมือนข้างหลังมีรายละเอียดที่มองยากอยู่ด้วย เดี๋ยวทำก่อนดีกว่า เดี๋ยวเราใช้ เราใช้ chamfer ก่อน จะได้เห็นชัดๆ อืม chamfer น่าจะทำทีหลังได้ อันนี้น่าจะ โอเค เขียน เขียนวงกลมก่อนแล้วกัน เก้า เข้ามา เข้ามาเท่าไหร่ ดูสิ สิบหก โอ้ เจาะรูลึกเหมือนกันนะ โอเค แล้วก็ดูนี่ เขาบอกว่าตรู ตรูแปลว่าทะลุนะ ก็สิบเอ็ดหารสอง แล้วก็ใช้ ใช้ฟีเจอร์นะ แต่อย่าเพิ่ง รู้สึกว่ามีที่ให้ตัดอีกที่หนึ่ง อืม ดูแบบก่อนนะ เหมือนตรงนี้มันหายไปนิดนึงอะ ตัวเนี้ยหายไปนิดนึง จากขอบนี้ ห้าสิบเอ็ด ห้าหนึ่ง ลงมา สิบสาม วิ่งไปฝั่งนี้ โอเค แล้วเขาไม่ได้บอกว่ามันทะลุไปเท่าไหร่ งั้นเราก็ตัดให้มันทะลุไปเลย เท่ากันกับอันนี้แหละ ไป ไปด้วยกัน ตัว พึบ อ่ะ ต่อมาปุ๊บ เราก็ทำ chamfer chamfer ตัวนี้ สามสิบ องศา นับจากฝั่งไหนวะ สามสิบ องศา อ่ะ ดูดีๆนะ สามสิบ องศานับจากด้านไหน ไม่รู้ก็คลิกกัน อ่ะ ติ๊ก งี้ แล้วจะจะวัดใช่ไหม เราจะวัดใช้ เหมือนจะมีเครื่องมือวัดอยู่ที่ เอ่อ measure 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 นี่ measure โอ้ บอกแค่ความยาวเว้ย โอเค ไม่เป็นไร ใช้สเก็ตบอกถามขนาดอะไรก็ได้ อ่ะ ดู อ่ะ ถูก อันนี้คือถูก กดลบทิ้งไปเลย อ่ะ ดูสิ แล้วก็เช็คงานทั้งหมดว่าถูกไหม อืม อันนี้คือแบบเส้นแบ่งเนาะ เพราะว่ามันคนละคนละหน้ากัน เรื่องปกตินะ เป็นอย่างนี้ปกตินะ โอเค งานนี้เสร็จแล้ว เรียบร้อย